โตให้ฮักประตูให้น้องหาบ่มาจอยว่าบนพิสัยให้เจ้ากันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาและอาศัยบังไฟที่เป๊ะในใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่ โขง ออกพรรษาแห่งปากโลกนิทานอยู่ในอัลบั้มชุดเก้าปีหมอลำใจเกินร้อยนะคะฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกับทางช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย Official ด้วยค่ะ ออกพรรษาแล้วนักขอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาอยู่เฮ็ดทาอยู่ล้อมลอย อุตส่าห์ฝากข้าจนนี้หัวใจมองออกนั่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาหนองบังไฟมือสองบ่ลงบ่น้องลืมน้อง หนาวหนาว อายเขามาเพราะตั้งใจหัวเราะ เขามาเพราะตั้งใจหัวเราะเป็นอย่างก็บอกไปน้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักประตูให้น้องหาบ่ให้ฮักประตูให้น้องหาบ่มาจอยว่าผลพิสัยให้เจ้ากันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาและอาศัยบังไฟที่เป๊ะในใจมือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสิครับผม แม่จะทิ้งกันไปเลยเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดก็เลยไม่พอใจอาจจะกลับบ้านแล้ว
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้ขอเสียงแน่
เอ อย่างบอกว่ามันมาถืองานบอกว่า ทุกคนดูหน้าตางงมากเลย
เขากำลังตะลึงอยู่หรือเปล่า
ตะลึงหรือว่างงกันแน่ เอาดีๆมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะคะ สวัสดีค่ะพวกเราอรดีแบนด์แอนอรดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้นะคะคอนเสิร์ตวันแรงงานแห่งชาติณสถานที่แห่งนี้ลานข้างไทยวัสดุโพแจ้นะคะตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
สมุทรสาคร
ไม่ค่อยได้มาทางนี้สักเท่าไหร่เลย นะคะขอบพระคุณสำหรับทีมงานโมดเมืองทองและก็ผู้ประสานงานทุกท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะคะอ๋ออันนี้แบ่งสองโซนเหรอคะ